BIS เนี่ยย่อมาจากบริษัทไบโอไซน์ในมหาวิทยาลัยจำกัดมหาชนนะครับมันเป็นการรวมกลุ่มของสัตวแพทย์ผู้ก่อตั้งนะเป็นสัตวแพทย์7คนนะฮะ แล้วก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ 2547 ปัจจุบันเราดำเนินธุรกิจมา 18 ปีแล้ว นะครับเราก็เป็นสัตวแพทย์สัตวแพทย์ก็มีความเชี่ยวชาญเรื่องอะไรฮะก็เกี่ยวกับเรื่องของการ ยาเรื่องวัคซีนนะครับเราวางโปรแกรมยาโปรแกรมวัคซีนให้กับฟาร์มขนาดใหญ่ นะครับทั้งปศุสัตว์ผมหมายถึงสุกรนะครับสัตว์ปีกก็คือไก่ทั้งเป็ดแล้วก็สัตว์น้ำ ขณะเดียวกันเราครอบคลุมเป็นของธุรกิจของสัตว์เลี้ยงด้วย แล้วเรามีเครือข่ายสัตวแพทย์สัตวบาลและเทคนิคการแพทย์ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ เป็นสัตวแพทย์สัตวบาลแล้วก็เทคนิคการแพทย์เนี่ย ดูแลฟาร์มปศุสัตว์และสัตว์เลี้ยงทั่วประเทศนะครับธุรกิจเราก็เติบโตได้อย่างมาต่อเนื่องหลักๆสินค้าที่เราขายเป็นยาวัคซีนนะครับเป็นสารเสริมที่ใช้ ในสัตว์แล้วก็เป็นชุดตรวจ เพื่อวางแผนควบคุมป้องกันโรคนะครับงั้นเราบริการเนี่ยค่อนข้างครบวงจร นะครับวางแผนการรักษายังไงให้สัตว์ไม่ป่วย มีสารเสริมยังไงให้สัตว์มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงเติบโตดีภายใต้ต้นทุนการเลี้ยงที่ต่ำ เราก็มีชุดตรวจยังไงเพื่อการเฝ้าระวังโรคระบาดที่เกิดขึ้นในส่วนของฟาร์มปศุสัตว์แล้วก็โรงพยาบาลสัตว์ทั่วประเทศกระจายอยู่ทั่วประเทศทั้งหมด ข้อมูลจากสมาคมธุรกิจเวชภัณฑ์นะครับของปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ยมูลค่าธุรกิจตรงนี้อยู่มาสัก 33,000 ล้านบาท นะครับปีแล้วเราปิดยอดขายประมาณสัก 1,986 ล้านนะครับ เราก็น่าจะเป็นผู้เล่นขนาดใหญ่ นะครับที่มียอดขายครบ ในทุก segment ของตลาดนะครับลูกค้าอันดับต้นๆของเรา ถ้าขนาดใหญ่ทุกท่านรู้จักกันดีก็จะเป็นกลุ่ม CP กลุ่มเบทาโกกลุ่มไทยฟู้ดนะครับเราก็เป็นฟาร์มที่กระจายอยู่ทั่วประเทศทั้งหมด แล้วก็โรงพยาบาลสัตว์ขนาดใหญ่คลินิกรักษาสัตว์ขนาดใหญ่ทั้งหมด ครับสินค้าเรามีหลากหลายครับบริการลูกค้าได้ครบวงจรทั้งหมด สินค้าของเราหลักๆมี3กลุ่มนะฮะที่เป็นกลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดและเป็นจุดเด่นของเราคือกลุ่มเกี่ยวกับสุขภาพสัตว์คือยาและวัคซีนนะครับเราเป็นตัวแทนจัดจำหน่าย นะครับจากผู้ผลิตที่เป็นผู้เล่นรายใหญ่ระดับโลกนะครับอย่างบริษัทไฟเซอร์บริษัท MSD นะครับบริษัทซีว่าพวกนี้เป็นผู้ผลิตวัคซีนขนาดใหญ่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทยอันนี้ประเด็นที่1ประเด็นที่2เราก็นำเข้าพวกสารเสริม นะครับเพราะเป้าหมายของการเลี้ยงเนี่ยทำไงให้สัตว์มีสุขภาพแข็งแรงและเติบโตได้ดี มันต้องใส่สารอาหารเข้าไปให้สัตว์เติบโตและแข็งแรงดีอันนี้เราเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่จากยุโรปอเมริกานะครับอย่างเช่นพวกของทาง DSM นะครับทางบริษัท DSM บริษัท Trouw Nutrition นะครับแล้วก็ภาคพื้นเอเชียก็มี อันที่3ก็คือเป็นชุดตรวจ ชุดตรวจเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับเพราะชุดตรวจหลักๆเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างบริษัท BioCheck ของทางยุโรปนะครับบริษัท IDEC เนี่ยถ้าใคร รู้จัก IDEX IDEX คือผู้เล่นรายใหญ่ที่มีชุดตรวจอันดับหนึ่งของอเมริกาเราเป็นผู้จัดจำหน่าย แล้วก็ดูแลตรงนี้อยู่นะครับขณะเดียวกันเราก็พัฒนา จุดเด่นของเราหนึ่งนอกจากเป็นผู้นำเข้าแล้วเนี่ยเราพัฒนา โดยอาศัยการวิจัยและพัฒนางั้นเราจะมีชุดตรวจที่เราวิจัยร่วมกับนักวิจัย จากสวทช.ก็ดีหรือคณะสัตวแพทย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ดีของจุฬาก็ดีมหาลัยต่างๆทั่วประเทศไทยเนี่ยเราวิจัยเอาชุดตรวจตรงนี้ มาวางแผนในการควบคุมป้องกันโรคในส่วนของในสุกรด้วยแล้วก็เรื่องของโควิด -19 ด้วยแล้วก็มีชุดตรวจในคนด้วยทั้งในสัตว์ทั้งในคนนะครับ คือเป้าหมายหนึ่งอย่างนี้ฮะเนื่องจากเราเป็นสัตวแพทย์เรานำเข้ามาเรารู้ว่าเชื้อต่างๆที่มาใช้ในบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับโรคระบาดในบ้านเรา อย่างนั้นการที่เรามีเป้าหมายนะครับส่วนของการเข้าตลาดเนี่ยเงินที่ได้จากการระดมทุนก้อนหนึ่งเนี่ยเราไปใช้ในการวิจัยและพัฒนาวัคซีนซึ่งจะได้เชื้อที่ตรงกับโรคระบาดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอันนี้ฮะเราทำร่วมกับไบโอเทคของสวทช.เป็นวัคซีนในสุกรนะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจ ซึ่งอันนี้มันจะตรงกับโรคระบาดในเมืองไทย แล้วก็ใช้ได้ใน CLMV นี้ด้วยนะฮะในเวียดนาม ในกัมพูชาในพม่าแล้วก็ในลาวอันนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นอนาคตคาดว่าตรงนี้เนี่ย น่าจะเริ่มใช้ตอนนี้มีการทดลองอยู่แล้วในตัวสัตว์นะครับผมการทดลองแล้ว จดทะเบียนกับอย.ผ่านเนี่ยคาดว่าประมาณสักปี 66 นะครับอันนี้เราจะได้เห็นโฉมหน้าของวัคซีนที่เป็นเจ้าแรกของประเทศไทยที่วัคซีนในสัตว์เป็นเจ้าแรกของเมืองไทย อย่างที่ผมเรียนไป3กลุ่มแรกคือพระเอกของเรานะสินค้า OEM หลักๆของเราเนี่ยเป็นสินค้ากลุ่มพวกสารเสริมกับพวกอาหารสำเร็จรูปอาหารเม็ดที่ใช้ในส่วนของในสุกรและสัตว์ปีก การ OEM หมายถึงว่าเราไปจ้างผลิตคำว่าจ้างผลิตเราต้องคัดเลือกโรงงานที่ได้มาตรฐานก่อน มาตรฐานของผมในวงการผมก็คือมาตรฐานเรื่อง GMP กับ SACCP นะครับแล้วก็มี PharmEQS เราต้องขอมาตรฐานนี้ก่อนไอ้สองเราก็จะมีสูตร นะครับคิดค้นกับผู้ผลิตร่วมกันได้สูตรที่ตรงความต้องการ กับหมูหรือไก่หรือของปลา นะครับแต่ชื่อสินค้าภายใต้แบรนด์ของสินค้าเราอันนี้ฮะเราทำแบรนด์ตรงนี้อยู่นะครับอันนี้เป็นในส่วนของปศุสัตว์นะครับถ้าในส่วนของสัตว์เลี้ยง เราได้รับความไว้วางใจจากบริษัทมาประเทศไทยนะครับเป็นตัวแทนจะจำหน่าย สินค้าคือเพชรดีกรีทุกท่านคงรู้จักดีนะฮะอาหารเพชรดีกรีเนี่ยเป็นอาหารที่จำหน่ายทั่วโลกเราได้รับความไว้วางใจเป็นตัวแทนจำหน่ายเพชรดีกรีในส่วนของอาหารรักษาโรคในส่วนของสุนัขแมว ผ่านช่องทางก็คือโรงพยาบาลสัตว์กับคลินิกรักษาสัตว์เนื่องจากพื้นฐานเดิมเนี่ยเรามีสัตวแพทย์ที่ขายสินค้าผ่านตรงนี้อยู่แล้วนะถ้าเพชรดีกรีเห็นโอกาสทางธุรกิจก็เลยจับมือร่วมกับกลุ่มบริษัทลูกของเราบริษัทเพชรเอ็กซ์นะครับจับมือร่วมกันให้เอาสินค้ากลุ่มนี้ไปขายในส่วนของโรงพยาบาลสัตว์กับคลินิกนะครับทั่วประเทศทั้งหมด ถ้าจุดเด่นของเรานะครับต้องบอกว่ากลุ่มของบริษัทไบโอไซน์ที่ผมเรียนไปนะครับเนื่องจากผู้ก่อตั้งเนี่ยมีประสบการณ์ตรง นะครับแล้วก็ประสบการณ์ในธุรกิจไม่ต่ำกว่า 25 ปี งั้นผมเชื่อว่าผู้บริหารที่เนี่ยหนึ่งจะอยู่ใกล้ชิดลูกค้า ความใกล้ชิดเราเห็นการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจของตลาดทั้งปัจจัยภายนอกภายในที่กระทบต่อธุรกิจเรา งั้นอันนี้ถือว่าเรามีการตัดสินใจและมีการวางแผนการทำงานเป็นทีมร่วมกันที่ไหวเร็วๆไอ้สองเนี่ยจุดเด่นเราคือเราสามารถหา sourcing หาสินค้าที่คุณภาพจากผู้ผลิตทั่วโลกได้ได้รับความไว้วางใจไอ้สามเราก็มีทีมขายที่แข็งแกร่งกระจายเป็น networking ของสินค้าและทีมขายทั่วประเทศทั้งหมดอันดับ4ก็คือภายใต้ตรงนี้นะเราไม่หยุดยั้งตัวเองเราก็มีสินค้าที่วิจัยและพัฒนาควบคู่กันไปภายใต้แบรนด์ของเราเองแล้วก็ภายใต้อนาคตตอนนี้เรากำลังลงลึกมากขึ้นก็จะมีโรงงานของเราเองนะครับผลิตสินค้าที่ได้จากการวิจัยร่วมกับไบโอเทคอีกนะครับเป็นสินค้ากลุ่มสารเสริมนะครับที่ลดการใช้เกี่ยวกับเรื่องไขมันในสัตว์ อันนี้ครับก็จะมาช่วยเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ทั่วประเทศได้ลดต้นทุนการผลิตได้ในเพราะปัจจุบันที่ตอนนี้เราคงทราบดีว่ามีภาวะสงครามการระบาดของโลกด้วยอันที่1อันที่2มีภาวะสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเกิดขึ้นนะครับทำให้ต้นทุนวัตถุดิบแพงเรามีตัวนี้เป็นสารวิจัยมานะครับ ลดการใช้ ไขมันในสูตรอาหารก็ทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยถูกลงทำให้เกษตรกรแข่งขันได้แล้วก็สัตว์เติบโตได้แข็งแรงครับ ตั้งแต่ก่อตั้งมานะครับ 2547 ถึงปัจจุบันเนี่ยเราโตด้วย double digit มาตลอดนะครับการเติบโตเราเนี่ยต้องถือว่าเป็นความสามารถของผู้บริหารและทีมขายเรานะครับทำให้เราโตแบบ double digit มาตลอด ปีแล้วเราจบตัวเลขเนี่ยประมาณ 1,900 กว่าล้านนะครับในแง่ของการเติบโตยอดขายเนี่ยเราโตขึ้นมาสัก 12% นะครับ Net Profit เราจบ ปี 63 เราจบมาสัก 54 นะครับปี 64 เราจบสัก 69 Net Profit เราโตขึ้นประมาณสัก 27% นะครับงั้นว่าเราน่าจะเป็นกลุ่มบริษัทเดียวนะครับในปีที่แล้วที่เติบโตได้ทั้งยอดขายและกำไรท่ามกลางวิกฤตระบาดของโควิด -19 นะครับทั่วโลกแล้วก็ที่เมืองไทยก็ส่งผลกระทบนะครับจากการล็อกดาวน์ก็ดีนะครับ อันที่2คือมีโรคระบาดในสัตว์งั้นเราเป็นกลุ่มบริษัทเดียวที่มีการเติบโตได้ทั้งยอดขายและกำไร นะครับในปีที่ผ่านมานะครับถามว่าคู่แข่งในธุรกิจนี้เยอะไหม ถ้าเป็นรูปแบบครบวงจรอย่างของไบโอไซน์เลยเนี่ย ถ้าเป็นผู้เล่นที่ไปอยู่ในเมืองไทยด้วยกันไม่มากเราน่าจะติด1 ใน 5ของผู้เล่นรายใหญ่คำว่าครบวงจรผมก็คือมีทีมขาย ที่ครบทุกตลาด ตลาดผู้เล่นขนาดใหญ่อย่างตลาดพวก CP เบทาโกไทยฟู้ดที่เป็นฟาร์ม integrate ครบวงจรมีโรงงานอาหารสัตว์ นะครับแล้วก็มีส่วนของสัตว์เลี้ยงด้วยนะเราน่าจะเป็น1 ใน 5นะครับถ้าตัดบริษัทต่างชาติออกไปครับ ความเสี่ยงไม่ใช่ไม่มีนะฮะมีฮะแต่จริงๆโรคระบาดก็เป็นความเสี่ยงแต่อย่างที่บอกว่าจุดแข็งเราคือเราเห็นแล้วว่าโรคระบาดตรงนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว ก็เป็นการวางแผนและตัดสินใจร่วมกันแล้วก็หาสินค้าที่มีนวัตกรรมมาตอบโจทย์ได้ในภาวะวิกฤตถามว่ากระทบไหมก็กระทบต่อคอสินค้าเราเหมือนกันอย่างกลุ่มสุขภาพสัตว์การอาหารเสริมเนี่ยยอดขายเราตกขึ้นไปเหมือนกันแต่เรามาแซงได้จากยอดของชุดตรวจเรา ครับชุดตรวจโรคระบาดคือ ASF นะครับปีแล้วมีการระบาดของโรค ASF ในเมืองไทยเนี่ยชุดตรวจตัวนี้เป็นการตอบโจทย์ช่วยเหลือเกษตรกรได้นะครับปัจจัยเสี่ยงข้อที่2คือเราอาจจะ ถูกเพิกถอน นะครับการเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ นะครับเราก็เลยแก้ปัญหาตรงนี้โดยการมีโรงงานการผลิตภายใต้แบรนด์สินค้าของเราเอง นะครับเพื่อทำให้เรามีรากแก้วที่หยั่งลึกขึ้นในอุตสาหกรรมนี้ นะครับอันที่ 3 คือเราจะมีสินค้าที่วิจัยพัฒนาร่วมกับ หน่วยงานต่างๆนะครับทั้งภาครัฐเอกชน เพื่อมีสินค้าภายใต้แบรนด์ของเรา เพราะว่าเราไม่ได้มองเฉพาะตลาดเมืองไทยนะครับจริงๆกลุ่มไบโอไซน์เรามีส่งออกสินค้าไปยัง CLMV อยู่แล้วทั้งเวียดนาม ทั้งมาเลทั้งพม่างั้นอนาคตเราก็ต้องมีสินค้าภายใต้แบรนด์เรานะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่มันต้องเป็นสมดุลระหว่างการเป็นตัวแทนจำหน่าย กับสินค้าภายใต้ R&D แล้ว OEM ตรงนี้เราพยายามหาสมดุลนะครับเพื่อบริหารความเสี่ยงและทำให้ธุรกิจเรายังเติบโตไปได้นะครับเพราะเราเป็นหนึ่งใน Food Supply Chain อยู่แล้วแต่ประเทศไทยอย่างที่ท่านทราบดีว่าประเทศไทยก็เป็นครัวของโลกนะประเทศไทยเป็นครัวของโลกงั้นแหล่งผลิตประเทศไทยเนี่ยถือเป็นแหล่งขนาดใหญ่ทั้งบริโภคในประเทศส่วนหนึ่งแล้วก็ส่งออกไปยังยุโรปส่งออกไปทางญี่ปุ่นทางอเมริกาได้งั้นธุรกิจเราก็จะเติบโตไปกับแหล่งโปรตีนที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เป้าหมายหลักๆของการระดมทุนเรามีประมาณ 4 ข้อ นะครับข้อแรกคือเราต้องมีการคืนหนี้เก่าก่อนอันนี้นะฮะอันที่ 2 คือเพิ่มเงินทุนหมุนเวียนในธุรกิจ อันนี้เป็นคอของธุรกิจอยู่แล้วนะครับเพื่อทำให้ต้นทุนการดำเนินธุรกิจเราถูกลงดอกเบี้ยที่ต่ำลงนะครับส่วนอีก 2 ข้อหลักๆ เป็นการขยายธุรกิจนะครับไปใน future project นะครับอันแรกก็คือเป็นโรงงานการผลิตนะครับก็คือพวกสารเสริมนะครับที่ลดการใช้พวกไขมันในสัตว์ แล้วก็กลุ่ม premix นะครับอันนี้เราตั้งโรงงานของเราอยู่ที่นิคมสินสาครนะครับสมุทรสาครอันนี้ เราตั้งใจนะครับอันที่ 2 คือ เรามาวิจัยต่อยอดในส่วนของวัคซีนที่ใช้ในสัตว์นะครับอันนี้เราน่าจะเป็นเจ้าแรกที่ผลิตได้ นะครับงั้นเป้าหมายคือเรามองไปข้างหน้างั้นส่วนหนึ่งก็คือดูแลธุรกิจปัจจุบันโดยการลดหนี้เพิ่มสภาพคล่องอีกอย่างหนึ่งคือลงทุนในเครื่องจักรโรงงานการผลิตสินค้าเราแล้วก็ต่อยอดในส่วนของวัคซีนในสัตว์ครับอันนี้คือเป้าหมาย 4 ข้อหลักๆ ต้องเรียนอย่างนี้ฮะเราเติบโตมาตลอด 18 ปี นะครับท่ามกลางการแข่งขันที่สมบูรณ์แบบแต่ธุรกิจเราเป็น B2B business นะครับผมเชื่อว่า Bioscience ยังมีศักยภาพในการเติบโตได้ จากปัจจุบันไปถึงอนาคต จาก future project ที่ผมเรียนไปสักครู่นะครับว่าเราไปต่อยอดในส่วนของสารเสริมกับวัคซีนยังไงอันนั้นประเด็นที่หนึ่งและที่สองคือเรายังต่อยอดไปใน CLMV นี้ด้วยในอาเซียนด้วยเราตั้งเป้าว่าเราจะเป็นกลุ่มบริษัท biotech ไปถึงยาวัคซีนชุดตรวจต่างๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งเป็นความมุ่งหวังและตั้งใจของทีมผู้บริหาร แล้วสิ่งที่เราจะไปนะครับ งั้นเราเชื่อว่าเรายังมีอนาคตในการเติบโตได้เรื่องการปันผลเนี่ยอันนี้เราชัดเจนเราปันผลไม่ต่ำกว่า 30% ของกำไรสุทธิอยู่แล้วอันนี้เราตั้งเป้าไว้อยู่แล้วนะครับงั้นอยากให้จับตามองหุ้นไบโอไซน์นะครับว่า BIS ตัวย่อในตลาดคือ BIS นะครับผมเชื่อว่าเราเป็นกลุ่มสัตวแพทย์กลุ่มแรกที่มีการรวมตัวกันนะครับอยู่ในธุรกิจที่เป็นปัจจัย 4 ของการผลิตอยู่แล้วและเมืองไทยเนี่ยถือว่าเป็นครัวของโลกมีจุดแข็งเรื่องการผลิตอาหารอยู่แล้วงั้นเราอยู่ธุรกิจที่แข็งแกร่ง นะครับทีมผู้บริหาร แล้วทีมงานก็แข็งแกร่งมีประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า 25 ปี เรามีเครือข่ายสัตวแพทย์ทั้งหมดนะครับ ทำงานร่วมกับเครือข่ายในเมืองไทยทั้งนักวิชาการทั้งคณะสัตวแพทย์ต่างๆเราเชื่อว่าเรามีศักยภาพในการเติบโตได้ทั้งในอดีตปัจจุบันแล้วก็ต่อยอดไปในอนาคตได้ครับอยากให้จับตามองดูแล้วเฝ้าติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไง ครับ